BIG Camera Big Bonus 2023 แคมเปญสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีที่คนรักการถ่ายภาพพลาดไม่ได้ ปีนี้เราจะพาคุณไปจอร์เจีย 8 วัน 5 คืนที่รอให้คุณมาสัมผัสความงามอันยิ่งใหญ่ของนครกลางมหาขุนเขาณรอยต่อ 2 มหาทวีป และนี่คือ 10 หมุดหมายที่เราจะพาคุณไปลั่นชัตเตอร์ หมู่บ้านจูชา วิวหลักล้านของหมู่บ้านแห่งเทพนิยาย ที่ถูกโอบล้อมไว้ด้วยวิวทิวทัศน์ตระการตา ป้อมปราการอนานูรี สัญลักษณ์แห่งการไม่ยอมให้อำนาจใดมาลบล้างความศรัทธาอันแรงกล้า ที่ยืนหยัดท้าทายมากว่า 5 ศตวรรษ เปิดสัมผัสมุมกว้างสุดอลังการ ที่แอบอิงอยู่หลังม่านกำแพงโบราณอย่างงดงามลงตัว ป้อมนาฬิกาลา หัวใจสำคัญอันยิ่งใหญ่ของศูนย์กลางแห่งทางสายไหม มหาอารักษ์ยักษ์ศิลาที่ทอดตัวอยู่บนเนินเขาเหนือเมืองหลวงริมแม่น้ำแลนด์มาร์คสำคัญเพื่อการสัมผัสวิวเมืองทบิลิซี ในมุมสูงอันงดงามที่ตากล้องสายแลนห้ามพลาด โบสถ์เกอร์เกตี้ มหาวิหารสุดตระการตา ผลงานศิลปะที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว จากฝีมือของความศรัทธาและธรรมชาติ โบสถ์สีน้ำตาลแดงที่ตัดสีคอนทราสต์กันอย่างดุเดือด โดดเด่นกับฉากหลังขุนเขาขจีที่ตั้งตระหง่าน สมแก่การขนานนามเป็นหนึ่งโบสถ์ที่งดงามที่สุดในโลก จอร์เจีย Friendship Monument สถาปัตยกรรมสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของชาวรัสเซียและชาวจอร์เจีย The Bridge of Peace การผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างโครงสร้างโลหะและกระจกใส จนกลายเป็นสะพานแห่งสันติภาพความยาว 156 เมตร ที่เชื่อมโยงเมืองเก่าและเมืองใหม่ไว้ด้วยกัน ผ่านดีไซน์ทรงโค้งคล้ายคลื่นน้ำ The Chronicle of Georgia พงศาวดารที่บันทึกกาลเวลานับ 3,000 ปีของจอร์เจียเอาไว้ทุกเรื่องราว บอกเล่าร้อยเรียงทุกตำนานผ่านเสาสำริด 16 ต้น ความอลังการและประวัติศาสตร์ที่ส่งผ่านบรรยากาศอันขรึมขลังทรงพลังงดงาม สมฉายา Stonehenge of Georgia Holy Trinity Cathedral อาสนวิหารศักดิ์สิทธิ์ซาเมบา มหาวิหารนิกายออร์โธดอกซ์ที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ในโลก โบสถ์หลักศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองทบิลิซีที่ทรงคุณค่า งามบาดตาสะกดใจด้วยยอดโดมทองคำที่ยิ่งใหญ่อลังการ จาวรี Monastery สัมผัสมนต์ขลังของมหากางเขนศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณโบสถ์จาวรี อนุสรณ์สถานสำคัญทางจิตวิญญาณที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาสีมรกตอันเป็นจุดตัดบรรจบของมหานทีสีครามของอารากีและมิตครี สเวติสโควรี Cathedral อาสนวิหารสเวติสโควรีที่พำนักแห่งเสื้อคลุมพระคริสต์และมหาสุสานของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่วัคทังกอกาซาลี ผู้ก่อตั้งทบิลิซี วิหารที่เป็นดั่งศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ และศิลปะสถาปัตยกรรมแบบจอร์เจียออร์โธดอกซ์แล้วพบกันมาร่วมลุ้นเป็นหนึ่งใน 15 ผู้โชคดี ลุ้นไปจอร์เจียกับเราที่ BIG Camera กว่า 160 สาขาทั่วประเทศ วันนี้ถึง 15 มกราคม 2567 นะครับ